ร้านไก่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะจาก
เออ
KCF เกษมชัยฟู้ดจ้า อย่างตอนนี้เนี่ยเป็ดพะโล้คุณซื้อเป็ดตัวเท่าไหร่
อุ้ย ตอนนี้เหรอถ้าเอาตามตลาดเลย400
2ตัว100
เวอร์
2ตัว100เชิญดูที่เชลฟ์ได้เลย
ค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอามี่แซ่บลืมอีกแล้วนะคะวันนี้อามี่ก็ห่างหายไปจาก
2ตัว 100 2ตัว 100 นะจ๊ะคุณลูกค้าเลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะคุณลูกค้า
YouTube นานเลยทุกคนวันนี้ก็เลยมาบุกอยู่ในย่านของดอนเมืองค่ะเขาบอกเลยว่า
ลงใหม่ๆสดๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า
ร้านนี้
เป็นโปรโม
ของดีของเด็ดและจัดเต็ม
สำหรับคุณลูกค้านะคะเป็น TikTok ชุมชนสามารถสแกนได้ด้วยนะจ๊ะ
จัดเต็มแบบไหนหรอเต็มทั้งตัวแล้วก็เต็มทั้งของเลยค่ะ มาร้านใครหรอวันนี้เราบุกมาที่ร้านของพี่พยาบาลอ้วนเลย
มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ2 ตัว 100 2 ตัว 100นะคะ สำหรับเป็ดนะคะยังเป็นโปรโมชั่นต่อเนื่องไปถึงเดือนเมษานะคะส่วน
พยาบาลอ้วนบิ๊กไซต์ที่เราเคยเห็นกันอยู่ในเพจของ Facebook นะคะทุกคนวันนี้เราบุกเขาเปิดนะคะมีไข่ไก่ไข่เป็ดแล้วก็ไก่ต้มน้ำปลาไก่พะโล้ไม่มีเว้ยพี่จะเป็ดพะโล้ไข่เป็ดไข่ไก่ไก่พะโล้วันนี้เขาบอกว่าเป็นโปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วที่1แถม
ไก่ต้มน้ำปลานะคะ วันนี้จะหมดโปรแล้วนะคะ หมดถ้าหากสินค้าหมด โปรนี้จะไม่วนกลับมาแล้ว เลือกดูเลือกลองได้เลยนะคะเสื้อผ้าก็ราคา
1 แล้วคือ 2 ตัว 100 บาทอย่างตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยแล้วก็จะมี
มีภาพนะคะลองใส่ลองสวมได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า
เสื้อผ้าบิ๊กไซส์นะคะของพี่บาลอ้วนเลยเข้ามาดูได้เลยนะคะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายแล้วที่สำคัญของพี่บาลอ้วนเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์คือ
นะคะ มีโปรโมชั่น1 แถม 1 เลย นะคะ เลือกดูเลือกชมได้เลยค่ะ 2 ตัว100 2 ตัว 100นะคะคุณลูกค้า
กุนเชียงพยาบาลอ้วน
2ตัว 100นะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนี่ยได้ยินเสียงแว่วๆของนางอยู่ด้านหลังแล้วว่า 2 ตัว3ตัวร้อย
ได้ทุกคนนะคะเพราะว่าสินค้าเราเพิ่งลงเมื่อบ่าย
เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่บาลอ้วนกันเลยนะคะทุกคนเอาเป็นว่าตามอามี่มาเลยจ้า
เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะของดีของถูก
เป็นจังนอนค่อยต่ำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ
ไปถึง
เราเข้ามาแล้วนะคะอยู่ทางหน้าร้านแล้ววันนี้
มันเป็นร้านเดียวกันนะคะจ่ายเงินด้วยกันได้สแกนได้ค่ะ
นี่ไงสวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพี่บานอ้วนพี่บานเปิดอะไรเนี่ยแถวนี้
ร้านไก่ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะจาก KCF เกษมชัยฟู้ดจ้า ลองเลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะเปิดทีเดียวสองร้านเลย
ลูกค้าเยอะมากเลย
ใช่แล้วคุณลูกค้าเยอะมากเพราะว่าสินค้าราคาถูกเลือกดูเลือกชมได้เลยจ้ะ
ใช่ โปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้ายเหรอพี่บาน
สำหรับไก่ต้มน้ำปลาแต่นอกนั้นเนี่ยเราเปิดตรงนี้ถาวรนะมีตลอดเลยสำหรับใครที่อยู่ในดอนเมืองนะคะมีโปรโมชั่นมาให้เลือกซื้อถูกๆตลอดเลยอย่างตอนนี้เนี่ยเป็ดพะโล้คุณซื้อเป็ดตัวเท่าไหร่
มีตลอด อุ้ย ตอนนี้เหรอถ้าเอาตามตลาดเลย400
2ตัวร้อย
เวอร์
2ตัวร้อยเชิญดูที่เชลฟ์ได้เลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวงั้นหนูขออนุญาตเข้าไปบุกในร้านเลยแล้วกันแล้วก็
เต็มที่เลย
มีอะไรขออนุญาตนะคะ
เอาเลยจ้า
นี่อุ้ยกุนเชียง
2ตัวร้อยจ้า2ตัวร้อย
2 ตัว100จ้าอุ้ยลูกค้าเยอะแยะมากมายทุกคนตอนนี้ บุกไปเลยแล้วก็มาดูนี่ที่เขาบอกเลยนะคะทุกคนคือแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะ100 บาทได้2ตัว วันนี้คุณพี่ซื้ออะไรเอ่ย
ก็จะมาดูไก่ดูเป็ด
มันถูกมากเลยเนาะ
จ้ะ
100 บาทได้2ตัว
2ตัวร้อย2ตัวร้อยไม่ต้องแยก
อันนี้เอาเป็ดเอาไก่เลยนี่แม็ก
เอาไปด้วยเอาไก่ด้วย
เอาเป็ดด้วยเอาไก่ด้วยคู่กันอย่างนี้คือ100 บาท
จ้ะ
มาซื้อรอบที่เท่าไหร่แล้วคะนี่
เพิ่งมา
ครั้งแรก
แต่ดูติดตามก็นานแล้วแหละ
อ๋อติดตามพี่บานอ้วนในเพจเนาะ
จ้ะ
นี่ทุกคนจะบอกเลยว่าซื้อ1แถม1ของ KCF เกษมชัยฟาเกษมชัยฟู้ดเขามีไก่ต้มน้ำปลาซื้อ1แถม1 100 บาทได้2ตัวมีเป็ดพะโล้ค่ะเป็ดย่างเกลือนะคะ
มีหลากหลาย
อันนี้เป็นอะไรคุณแม่
อันนี้ไก่น้ำปลามั้ง
ไก่
ในห้างเรา
<laughs> ไก่น้ำปลา
นะคะ
และตรงนี้ก็นี่ไก่ย่างบางเลน
ค้าจะถูกกว่าปกติเยอะมากๆเลย
ปีกไก่ต้มน้ำปลาปลานิลแดดเดียว 2แพ็ค100
ไข่ เป็น
บาท
แพ็คเนี่ย
อุ้ย
นะคะราคาไม่แพงแต่วันนี้
ปังมากทุกคน
แถมหนึ่งนะคะคุณลูกค้าลอง
นี่ 2แพ็คนี้ได้ไปเลย100 บาท
ในเลยนะคะสะอาดนะคะปลอดภัยมีอย.
ปีกไก่น้ำปลา
นะจ๊ะ
นี่
2ตัวร้อย2ตัวร้อยจ้าได้ทุกคนได้ทุกคนนะจ๊ะของเราลงสต็อกนะคะสต็อกแน่นๆสต็อกแน่นๆแม่ค้าก็
อุ้ยคึกคืนมาก แล้วเราไปดูอะไรอีกตรงนี้ หอบเป็นตะกร้าตะกร้าเลยเหรอคุณพี่
ค่ะ
มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยติดตามไปพี่บานอ้วน
มาจ้า
ใช่ค่ะติดตาม
มาจาก 2ตัวร้อย2ตัวร้อย
นี่แล้วเขาบอกเลยว่ากุนเชียงหมู
กุนเชียงหมูเชียงปลาเชียงไก่
บานอ้วน ชวนหิว
2ตัวร้อย2ตัวร้อยจ้าเป็ดไก่2ตัวร้อยแวะดูก่อนจ้าได้ทุกคนได้ทุกคน
เท่าไหร่อ่ะพี่บาน
ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่คะนี่
ตัวนี้ถ้าขายออนไลน์นะคะจะอยู่ที่ตัวละไม่ใช่ตัวว่ะ จะอยู่ที่แพ็คละ 150
<laughs> ห่อแพ็คละ 105
150แต่ว่าถ้ามาถึงหน้าร้านเนี่ย130 บาท
130 บาท
130 บาท
ถ้าใครมาไม่ได้ก็ F เอาในเพจของพี่พยาบาลอ้วนบิ๊กไซส์แล้วกัน
ใช่ค่ะ KCF เกษมชัยฟู้ดสาขาดอนเมืองก็มีเพจเช่นเดียวกันนะคะหรือที่เพจพยาบาลอ้วนก็ติดต่อเดี๋ยวเราให้ contact ทีหนึ่ง
ใช่
นะคะ
นี่
เลิศเลิศเลิศ
เลิศ
นะคะ
แล้วบอกเลยนี่
ดูเป็ดดูไก่ได้เลยไข่ถูก
ปัง ไข่แดงเค็มราวาดิฟเขาบอกว่าอร่อยตัวนี้กินกับพวกขนมปังตอนเช้าๆรสชาติเดี๋ยวชิมให้ดู
โรยไอศกรีม
นี่ตัวนี้ อันนี้เท่าไหร่นะ99 บาทเหรออ๋อโน39
โน 1แถม1ด้วย
1แถม1 39 บาทดูความ
ความแน่นความฉ่ำอร่อยค่ะอร่อย
ราวาเขานี่ นี่ ขออนุญาตใช้มือชิม
อร่อยจะอร่อย นะคะไข่ลูกโรกนะคะมาถึงแล้วนะคะไข่ลูกโรกก็ 1แถม1นะคะ
อุ้ย มันหวานหวานน่ะ แล้วก็มีความมันความเค็มของไข่แดง
ขอบคุณคุณลูกค้านะคะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ตัวนี้เราตักเลย
ขอบคุณมากๆค่ะ
39 บาท
1แถม1จ้า1แถม1นะคะไก่เป็นตัวตัวนะคะ1แถม 1นะคะ
นี่ เราชิมแล้ว อันนี้ก็ต้องขอเลยทุกคน39 บาทเราต้องเอา
39 บาท1แถม1
อันนี้นะคือ ซื้อชิ้นเดียวนะได้2 ชิ้น
เลือกดูเลือกลองได้เลยนะคะเสื้อผ้าก็ราคาถูกสแกนได้ด้วยนะจ๊ะ
มานี่ อ๋อ น้ำจิ้มไก่
ไก่ต้มน้ำปลานะคะ1แถม1เป็ดพะโล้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 1แถม 1 2 ตัว 100 บาทจ้า
นี่ ตัวนี้ ของแม่พี่บานอ้วน 90 บาทน้ำจิ้มลูกชิ้น มาเดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนว่าเราจะเอาอะไรบ้างทุกคน
ค่อยๆไล่ดูนะคะคุณลูกค้าสินค้าคุณภาพดีราคาไม่แพง
แม่นะหนูจะแย่งแม่แล้วนะ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลย
อร่อยนะคะ
เป็ดไม่เจอ
ดีงามแน่นอนนะคะคุณลูกค้า
หาเป็ดไม่เจอนี่ไงแม่เป็ดพะโล้
ไม่ เป็ดย่าง
อ๋อเป็ดย่างเกลือเดี๋ยววันนี้เราเอาเป็ดพะโล้ดีกว่า
เดี๋ยวเราหามั่ง
เป็ดพะโล้แล้วไปรีวิวให้ด้วยนะจ๊ะ
หนึ่ง นี่1แถม1
1แถม1นะคะเป็ดเป็นตัวตัว1แถม1 นะคะ100
นี่
บาท
100 บาทอันนี้ 39 บาทได้2 อย่าง
2 ตัว 100 2 ตัว100 บาทเท่านั้น2ตัว100 บาท 2ตัว 100 บาท
คุ้มมากและคุ้มจริงค่ะทุกคน
เป็ดพะโล้2ตัว100 บาทเป็ดพะโล้2ตัว100 บาทมาแล้วจ้า
อันนี้แม่เลือกเป็ดเลยเป็ด
เป็ดพะโล้เป็นตัวตัว2ตัว100 บาทนะคะ
อันนี้เป็ดย่างเกลือเหรอเอาเป็ดพะโล้ ย่างทางโน้นนี่แล้วทางนี้ขออนุญาตนะคะ แล้วเราก็ต้องเอาไก่ด้วย อันนี้คือไก่ต้มน้ำปลาค่ะทุกคนนี่ ไก่ต้มน้ำปลา100 บาทเราได้2ตัวเอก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 เราต้องกินนะคะหรือว่าเราเป็น เอาไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็เอาเป็นปลาดีกว่าหรือเป็ดเราไม่กินเป็ดเราเบื่อแล้ว เว้ยแต่ก็อยากกินนะพูดถึงนะ เอาเป็ดคืนดีกว่า หลายใจเนาะ เอาเป็นว่านี่ปลานิลแดดเดียว100 บาทเหมือนกันเราจะได้2แพ็ค
น้องจ๋าสามารถผสมได้นะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น2แพ็คร้อยอ่ะน้อง
หาไม่ได้
mix กันไปเลย
ผสมได้โอ้
น้องผสมเลยน้องจะได้ความหลากหลายในการชิมและอร่อยรีบวนกลับมานะคะน้องขา
ย โอ้ ย เราต้องรีบค่ะถ้างั้นเราเอาไก่เอาเป็ดไปด้วย
น้องวนได้เลยนะคะ น้องผสมได้เลยนะคะ2ตัวร้อยก็คือ2แพ็คร้อยน้องผสมได้เลยที่เป็นแพ็กเกจ 100 บาทนะคะไม่ว่าจะเป็นเป็ดเกลือไก่
200 คุ้ม คุ้มมาก นี่เราได้แล้วทุกคนก็จะเป็นเอาเป็นเป็ดพะโล้นะคะปลานิลแดดเดียวไก่ต้มน้ำปลานี่200 บาทเราได้จุกไปแล้วแล้วก็อันนี้ราคาแค่39 บาทเราก็มีนี่เลยได้1แถม1เหมือนกันคุณพี่กินเอาอะไรไปกิน
เอาย่างเกลือค่ะ
อ๋อเอาย่างเกลือเนาะ
ไก่
ไก่
ปีกไก่ทอดน้ำปลาปีกไก่ทอดน้ำปลาก็อร่อย
ตัวละอร่อยใช่ไหมคุณพี่แล้วก็ในตู้เนี่ยเขาก็บอกว่ามีนี่สำหรับแม่ค้ายำเลย เข้ามาได้ก็จะเป็นนี่ของเกษมชัยฟู้ดเหมือนกันก็จะมีไข่แดงเค็มนะคะก็แพ็คละเท่าไหร่อะไข่แดงเค็ม เท่าไหร่อะคุณแม่
อันนี้135ค่ะ
135 บาทเท่านั้นนี่มาดู
5 โล
ของเยอะแยะแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังว่าเรามีไข่เป็ดไข่ไก่สดจากฟาร์มเลยนะคนก็จะมีนี่ไข่เยี่ยวมา195แผงหนึ่งไข่ต้ม ไข่เค็มต้ม165 บาทไข่เป็ดสด100อ๋อแผงหนึ่ง98 บาทเหรอ ถูกมากแล้วก็แผงละ100เบอร์0เบอร์1 98ไข่ไก่สดนะคะเบอร์2 85เบอร์1 88ไข่ไก่สดเบอร์0นี่100 บาทเท่านั้นดู ความใหญ่ความอ้วน อุ้ยดูสิเท่าอุ้งมือเนี่ย100 บาทต่อ1แผงเอาเป็นว่าถ้าใครอยู่ในบริเวณของดอนเมืองนะคะก็สามารถรีบมาซื้อได้เลยเขามีทุกวันนะคะนี่ไม่มีวันหยุดด้วยคุณพี่มาซื้อบ่อยไหม ครั้งแรกใช่ไหม อันไหนให้คุณพี่เลือกก่อนเลยเอาเป็นไข่อะไรดีคะ ไข่ไดโนเสาร์ไม่มีนะที่เนี่ยด้านหน้ามีนี่ไข่เยี่ยวม้า3 ฟอง 20 บาทไข่เค็มก็3 ฟอง 20 บาทเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นนี่ไข่พะโล้ขายเป็นฟองเลยแพ็คละ7 บาท นี่ฟองละ7 บาทตรงนี้ไข่เค็มต้มบางเลน10 บาทจ้าเขามีแบบว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทางนี้
อ่ะบอลอันนี้หนึ่ง
เลือกของเสร็จแล้ว เอามาจ่ายเงินตรงนี้เอาของเรามา
มัดให้ด้วย
นี่ อันนี้ของเรา วันนี้เราก็จะเป็นนี่ไก่ต้มปลาก็บอกอร่อยใช่ไหมตัวนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เอาไป
เอาไปนึ่ง
นึ่งเอาไปนึ่งต่อที่บ้าน
ถ้าไม่นึ่งเราก็รวนเค็มผัด
แต่ตัวนี้ ลวนได้แต่นี้เอาไปกินกับนี้เลยตอนเช้าขนมปังคือที่สุด
เผ็ดก็อร่อย
ถูกมากเลย
เต้าหู้ก็มีนะเต้าหู้แพ็คละ 50 บาท
เต้าหู้แพ็คเท่าไหร่นะคะ 50 บาทแพ็คหนึ่ง50 บาทเองเหรอ
10 หลอด
เอาเป็นว่าเนี่ยถ้าใครอยู่บริเวณของดอนเมืองมาได้เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะบนคอมเมนต์บนสุดเลยจะมีGPS เข้ามาถึงเลย หน้าร้านมาเจอพี่บานอ้วนได้นะคะมาสุ่มๆดูว่านางจะอยู่ร้าน
บาทอยู่นี่จ้า
อยู่ทางนี้แล้วสำหรับสาวบิ๊กไซส์
ใช่แล้วค่ะ
อยู่แถวนี้ไม่ต้องไปอยู่ในเพจก็มาหน้าร้านได้150 บาท
ทางร้าน
ทางร้านเลย
ก็จะมีบางอย่างอย่างเช่นยีนจาก 450 490ที่นี่เราเอามาเหลือ
เหลือ
250
250 บาทดีทางนี้เลย
เสื้อผ้าถูกๆค่ะ
ทุกคน 250 บาทกางเกงใน80 บาท แต่ว่าสวยๆเหมือนที่อามี่เคยชอบใส่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครเห็นถ้าใครติดตามเก่าๆก็จะรู้150 บาทนะคะแต่ว่าที่นี่ไม่รับคืนไม่รับเปลี่ยนทุกกรณีนะคะถ้าซื้อไปแล้วนะ
เล วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนคอยตำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 